ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬนะครับ สำหรับเช้าวันนี้หลังจากที่ฝนตกที่บึงกาฬนะครับ เมื่อคืนนี้รุ่งเช้าวันนี้เราก็ได้รับ แสงแดดแล้วนะครับ ก็จะพาท่านมาชมสภาพของบรรยากาศในช่วงที่หลังจากฝนตกแล้วเป็นอย่างไรบ้างสำหรับลูกทุเรียนเราต้นทุเรียนต้นนี้นะครับ ก็มีอายุเข้าปีที่หกนะครับแล้วก็เป็นต้นที่เพิ่งจะออกดอกเป็นปีแรกนะครับ ดอกของเขาก็มาในลักษณะเป็นรุ่นที่สองของปีที่จังหวัดบึงกาฬนะครับ เราก็เลยตัดสินใจเก็บ ลูกไว้ทั้งหมดแขวนไว้อยู่ทั้งหมดเจ็ดลูกนะครับ มาดูพัฒนาการของลูกเขาขนาดนี้ครับว่าเป็นยังไง นี่คือรุ่นที่สองของเรานะครับ เป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับ เราเก็บไว้ข้างล่างนี่ห้าลูกข้างบนอีกสองลูก สิ่งที่เราประสงค์ที่จะทำการทดลองเราก็อยากจะทราบว่าทุเรียนรุ่นสองของบึงกาฬนั้นเขาจะไปสุกในห้วงเวลาใด สำหรับลูกเหล่านี้นะครับ ก็เป้าหมายหรือว่ากำหนดการน่าจะสุกประมาณวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ แล้วเราก็จะทำการเทส ลักษณะของรสชาติเขาว่าจะเป็นอย่างไร ในเมื่อเขามาสุกในห่วงที่จังหวะฝนตกชุกๆที่จังหวัดบึงกาฬนั้นกรกฎาคมนั้นฝนตกชุกแน่นอน และเราก็จะดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง เราเก็บไว้เพียง เจ็ด เจ็ดลูกนะครับ ข้างล่างนี้จะมีห้าเนี่ยดูลักษณะการเบ่งพูของเขาเนี่ย เบ่งออกไปเรื่อยๆรูปร่างหน้าตาจะคล้ายๆไปทางฟักทอง <laughs> กำลังจะเป็นฟักทองแล้วนะครับ สูตรในการเบ่งพูของเรานะครับ เราจะใช้ น้ำแช่ขี้เถ้าแล้วรวมทั้งปุ๋ยหมักน้ำหมักต่างๆเราใส่ลงไป สำหรับรุ่นนี้เป็นรุ่นที่เรากำลังทำการทดลองว่าการที่จะใช้ปุ๋ยตัวเคหรือว่าปุ๋ยบำรุงผลเบ่งพูนั้น เราใช้น้ำหมักรวมรวมทั้งการใช้ทดลองใช้น้ำแช่ขี้แดดนาเกลือเป็นปีแรกนะครับ ผลจะเป็นอย่างไรนั้นเดี๋ยวเราก็คงจะได้ รู้กันในช่วงประมาณกลางสิ้นเดือนกรกฎาคมนะครับ เป็นการปลูกทุเรียนในแนวอินทรีย์ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เราใช้น้ำหมัก แล้วก็มีการทดลองใช้ หลากหลายตัวอย่างตัวของปุ๋ยในแง่ของอินทรีย์ชีวภาพทั้งหมดนะครับ เนี่ยเบ่งพูได้สวยเราคิดว่าเราพอใจนะครับในการที่เราใช้น้ำแช่ขี้เถ้า ในห่วงที่อายุลูกทุเรียนเหล่านี้ได้เจ็ดสิบวัน แปดสิบวัน เก้าสิบวันเนี่ยช่วงนี้เป็นช่วงที่กำลังเบ่งพูเนี่ยเราทำการใช้น้ำแช่ขี้เถ้าแล้วก็น้ำขี้แดดนาเกลือรวมทั้งผลไม้ น้ำหมักอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะพระเอกของเราประจำสวนก็คือน้ำหมักแปดเซียนนั่นเองนะครับเราใช้พ่นเป็นประจำถามว่าเรื่องการป้องกันแมลงหนอนเพลี้ยเราใช้อะไรเราใช้น้ำหมักสีสหายในการพ่นนะครับ จะเห็นว่า ผิวของเขาสะอาดนะครับไม่มีเพลี้ยไม่มีแมลงไม่มีหนอนนะครับในในขณะเดียวกันในช่วง ฝนไม่ตกนั้นเราก็ทำการรมควันนะครับ เพราะนั้นเรื่องของกระรอกเพลี้ยหนอน หรือแมลงอะไรต่างๆนี่กระเจิงเลยนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ